ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่ช่อง The Best TANKER 08 กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในเกม World of Tanks Blitz กันอีกแล้วนะครับ แล้วก็กลับมาอยู่ในช่วงรีวิวรถถังกันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้นะผมจะหยิบยกเจ้า Sup Conqueror มารีวิวนะครับ ซึ่ง ผมก็ได้มันมาในราคาที่แพงหูฉี่แทบตาย เห็นก็ไม่อยากบอกครับเห็นแล้วเดี๋ยวหมั่นไส้เดี๋ยวเครียดกันไม่ต้องบอกราคาหรอกซึ่งคันนี้นะเป็นรถสะสมไม่มีในเทียงกินนะไม่มีนะจะเห็นสังเกตว่าจะเป็นญาติกับทาง Conqueror นะก็คือผมต้องอัดป้อมปืนให้เต็มก่อนหัวมันจะคล้ายๆกันใครเคยเล่น Conqueror จะรู้ว่าหัวคันนี้คล้ายๆกันแต่แค่ว่ามันติดเกราะด้านหน้าใช่มันสามารถกันกระสุน AP ได้แต่ถ้า HE กันไม่ได้เกราะมันกัน HE ไม่ได้มันไม่ใช่แบบถ้ามีเกราะกันซับ HE นะมันจะโคตร god เลยนะแต่เกมผมมันคงไม่ใส่มาให้หรอกนะแล้วก็บวก buff เกราะหน้าให้มันหนาขึ้นส่วนเกราะเพดานก็ยิงได้ตามสบายเกราะข้างก็ทำ sidescape ได้แต่มันได้แค่นิดเดียวมันทำไม่ค่อยได้ sidescape คันนี้แล้วก็เกราะหลัง HE เข้าเกราะหลังก็บางหมดแหละมันแค่เฟี้ยวแล้วก็เสริมปืนให้มันดูเท่แค่นั้นแหละคันนี้มันเอาไว้เล่นเนินอะถ้าเกิดเล่นเป็นเล่นไปบูก็อาจต้องเล่นดีๆต้องหาเนินเล็กๆเล่นไม่งั้นก็ตายคันนี้บอกเลยตาย ซึ่งคันนี้นะครับการยกระดับคันนี้นะความเสียหายต่อหนึ่งนะเขาจะอยู่ที่400 damage ต่อหนึ่งนะประมาณ400ถึง500นะประมาณนั้นติดที่ประมาณ500กว่าประมาณนี้ส่วนการเจาะเกราะคันนี้อยู่ที่272เกราะคันนี้อยู่ที่162และความเร็วอยู่ที่47และการหมุนตัวอยู่ที่ 30.73 ซึ่ง คันนี้ทุกอย่างดีหมดยกเว้นเรื่องเกราะเขาจะ ค่อนข้างบางนะกับแบบคันอื่นที่จะหนา200เงี้ยอย่าง E5 ผมเนี่ยผมเปรียบเทียบกับ E5 นะ E5 ผมหนา153เนี่ยคันนี้หนาเท่าไหร่ E5 ผมหนา153คันนี้ Sup Con หนา162ก็อาจจะหนากว่า E5 รับรองว่าหัวมันหนาคือยิงไม่เข้าแน่นอนถ้าเกิดจะเอา HE ยัดนี่ก็ยัดได้เข้าซึ่งมันยัดได้เข้าทีละ300-400มันไม่เจ็บหรอกคุณแต่ว่ามันคานอ่ะคือแบบเสียทีละ300แบบโดนต่อ10ทีก็ 3,000 ก็ตายหามกันนะ Sup Con เนี่ย แล้วก็คันนี้เป็นรถฟ้าผมเติมมาจากแพ็คปลดล็อกนะใครที่อยากไปดูก็ ผมได้รถถังประมาณ4คันนะจากแพ็คก็คือกาเลเตอร์ผมขายทิ้งไปแล้วเพื่อมาซื้อ Sup Con แล้วก็ได้เป็น M41 นี้ M41 หยกเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูแล้วก็เป็นชิเมล่าแล้วก็นี่ได้จากกล่องคือ KZ70 แล้วก็อีกกล่องหนึ่งผมไม่พูดแล้วกันเดี๋ยวคนหมั่นไส้เกินไปแล้วก็เอามาซื้อT62คันนี้นะอันนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวอีกทีเพราะว่าT62เนี่ยผมเคยรีวิวไปตั้งแต่ตอนประมาณช่องผมเพิ่งเกิดอะประมาณเกือบ 4-5 เดือน 6 เดือนที่แล้วใครติดตามผมจะแบบรู้ว่าคลิปนี้เป็นคลิปแรกที่ผมแบบรู้จักวิธีการใส่เพลงอะเริ่มมีสมองในการทำ YouTube อะก็คือคลิป T62 กระป๋องวิ่งได้เดี๋ยวจะเอากลับมารีวิวนี่แหละเดี๋ยวขอรีวิวไอ้ Sup Con นี่ก่อนนะครับก็ สำหรับคร่าวๆก็มีประมาณนี้สำหรับ Sup Con ก็ ยุทธปัจจัยผมจัดเป็นชุดเครื่องมือสารพัดประโยชน์ชุดเครื่องมือแล้วก็เป็นอะดรีนาลีนนะครับแล้วก็ยุทธภัณฑ์ผมจัดเป็นพุดดิ้งกับน้ำชาชุดป้องกันแล้วก็ชาดำเหมือน4202ที่ผมเพิ่งปล่อยคลิปไปเป๊ะเลยแล้วก็กระสุนนะผมจัดไปลูก AP 20 นัดลูก APCR 15 นัดแล้วก็ลูก E รวมๆ5นัดนะครับอุปกรณ์ใส่เต็มครับอันนี้เกมแถมมาให้อันนี้ไม่ได้ มันเป็นรถฟ้ามันน่าจะแถมให้อยู่แล้วมันก็เหมือนรถทองที่แถม9ช่องให้ฟรีใครเคยเล่นรถทองจะได้รู้ว่าถ้าเกิดเติมในแพ็คเนี่ยมันก็จะมีแถม9ช่องฟรีนะ แล้วก็บวกความเฟี้ยวที่ผมว่าเฟี้ยวนะแต่ไม่รู้ใครจะคิดไงก็ที่สัญลักษณ์ไอ้ลูก HT เนี่ยผมว่ามันน่าจะสื่อว่ามันเป็น King of HT แต่ว่ามันก็ไม่เสมอไปแล้วก็ ไปรีวิวเลย มาครับเกมแรกอยู่กับห้อง ไม่ต้องเป็นด่านนี้วะไม่เข้าใจ แพงหูฉี่เลย คันนี้โหลด 9.1 วินะเลือดประมาณ 2,300 แต่ผมไม่ได้ใส่อุปกรณ์เพิ่มเลือดมาเพราะว่า ผมโดน JD ยิงเข้าซอกคอคันนี้จุดอ่อนเนี่ยนะคือซอกคอนะต้องเล็งดีแต่ว่าผมคงไม่ปล่อยโอกาสให้เขาเล็งหรอก ขอเถอะนะเจอทีมดีๆอย่าเจอทีมไม่แย่ขอละไหว้เลย เจอทีม2อ่ะยิงเข้าไปอ่ะโอเค หลบลงมาเลยลงมาเลยอย่าเสียเลือดมากกว่านี้62เฟเรเขามาไม่ทันนะ เดี๋ยว ทำไมรู้สึกมัน62ฝั่งตรงข้ามเขาแคมป์วะ จัดให้ดี30ไปครับ300ครับ เอาไปอีก400ไม่เข้าหรอกปืนแกน่ะ เอาไปอีก400 22ตัวปัญหาเนี่ยคือเขาขึ้นไปเนี่ยเขาก็สามารถหลอยพวกผมได้ฟรีไงเนี่ยอย่างเงี้ย เอาไป300ให้ไปเลย ยิงไม่เข้าหรอกปืนแกน่ะ นั่นไง HE มาใครครับ รู้ตัวเมื่อไหร่ตายนะ HE เนี่ย เอาไปอีก500โอ้โหเนี่ยครับคือเขาจะยัด HE รัวๆแล้วเนี่ยใครรู้จักคันนี้รู้วิธีเปล่าคือต้องยัด HE รัวๆเลย หยุดได้แล้วหยุดยัด HE ลงนะลงครับหยุดยัด HE ซุปคอน นี่ไง183ยัด HE มา34ยัด HE 200เราอะต้องแบบรับหน้าที่นะ ไม่ใช่หน้าที่บูนะหน้าที่รับ HE ฝั่งตรงข้ามมาเนี่ย หยอดกันรัวๆเลยหยอดกันทุกคันอะออกมาไหมจะยิง ออกไหมออกไหมเหมือนออกอะเอาไป400โอ้ที่62แคมป์ไว้อะไรเลยเพื่อน เราเสียใจกับทีมนั้นด้วยนะที่62มันนายแคมป์อะ เอาไงออกไหม ช่างมาแล้วกันออกไปเลย โอ้ยิงว่าวจบแล้ว Give me damage please อู้300โอเค3,000ขึ้นถือว่าเป็น ดีงามเป็นสีแก่บ้าน พูดอะไรวะเนี่ย ช่างมันไม่เป็นไร HE รัวๆบอกเลยครับอันนี้ต้องรับ HE ครับอย่าเสียอย่างงงครับเพราะเขาจะยัด HE คุณรัวๆเลย ก็ตอนแรกก็ชนะไปครับได้ damage รวมๆ 3,313 นะเลขสวยมากไม่ 3333 ไปเลยเงินทั้งหมด 61,835 ทำลายไม่ได้สักคัน เพราะไม่ได้ฆ่าใครเลยไปเกมที่2ตัวห้อง tier 10อันนี้ห้อง tier 10ล้วนเลย โหทีนี้เนี่ยผมกลัวที่สุดละ เกาะกัน AP กันได้ดีเหลือเกินแต่ไอ้เกาะกัน HE ไม่มีเลย ช่วงนี้ผมก็เห็นนิ่งๆไปก็ไม่เป็นไรนะพอดีเพื่อนผมมันติดโควิดและเชื้อมันลงปอดก็เลยดูเครียดๆแต่ไม่เป็นไรหรอกผู้ชมไม่ต้องเครียดตามหรอกเดี๋ยวก็ ช่างมันเถอะปล่อยความสนุกไปปล่อยไปก่อน เห็น M60 เอาไงครับ M60 ตรงนี้มีใครมาไหมอ้าวเห็นโปเกโตซัดไป393ใครข้างบน E100 โอ้สนใจอีกนั้นไหม E100 ช่างมันก่อนแล้วกันเดี๋ยวไปต้องไปดันเลน MT สักนัดก็ดีวะ ไหลใจนั่นเราเนี่ยเกเร อู้ damage ฟรีเยอะมาก อู้400เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวนะ300แกจะตายไปแล้ว60แมนเจอร์ผมยังเจาะกล่องไม่ได้ โอเคต้องลงละลงเลยลงเลยลงเลย400เข้าไป
One of our trucks is gone. We can't move.
โอ้โห JG เอ้ยขอบคุณมากเมื่อกี้ เอ้ยตายอ่ะระเบิดมันไม่มีเสียงอ่ะอยู่ดีๆก็นิ่งเลย โอเคผ่านไปได้โดยราบรื่น ตายซะ ไปเจอวิ่งในน้ำมันก็อะไรอะไรอยู่นะช้าอยู่นั่นแหละ โอ้อืดเป็นเต่าเลย ซุปคอนเร็กซ์ มาแล้วจ้า คิงตั้งชื่อคลิปนี้อะไรซุปคอน King of HE เออดี ไฮโลชัยมันอะไรกันชัยหน้าโนหนึ่งวะ มันมีแคนชัยหน้าด้วยเหรอ S7 แล้วใช่ไหมเห็นพูดกันอยู่ SRD A โอ้โหไกลเลย อยู่สักไกลเลยนะเอง ที่ผมไม่ได้ใส่ตัวเพิ่มเลือดมาผมคิดว่าผมต้องใส่ตัวกันเกราะให้มันหนาขึ้นหน่อยเพราะว่ากลัวโดนยิงซอกคอติดใจไงมันฝังใจตอนนั้น JG ยิงเข้าซอกคอผมเหวอเลยอะ ฮัลโหล it's me โอ้จบกับเขาเรือปืนเกตอะ it's me 400ฟอร์ซ้ำเลย อ้าวตายนะอีร้อย แม่ใช้หน้าโนหนึ่ง ไข่มันบัก ใช้หน้าโนหนึ่งเรียบร้อย4 คิวเกือบ 4,000 damage อ่ะ 4,400 โอเคเลขสวยเลย ตอนที่2ก็ชนะไปรับได้ damage รวมๆ 4,400 damage นะครับเงินทั้งหมด 65,000 ทำรายได้4คันโอเคถือว่าดีเลยไปเกมที่3เกมสุดท้าย มาครับเกมสุดท้ายก็ห้อง tier 10 tier 9นะโอ้เกมนี้มันเกมนานกันเพราะว่าด่านนี้มันนาน ผมไม่ค่อยชอบด่านนานๆนี้เลยมันเสียเวลาในการอัดคลิปมันกลัวคลิปมันจะนานแล้วก็มันจะยืดเยื้อ เอาความเฟี้ยวล้วนๆเลยคันนี้ แล้วก็ความแรงกับความแข็ง แต่สิ่งที่ต้องแลกมาคือความแพงหูฉี่ แพงมาก เดี๋ยวคลิปต่อไปน่าจะเป็นคลิป replay นะเพราะว่าเดี๋ยวผมก็น่าจะทำคลิปพรุ่งนี้ได้แล้วพรุ่งนี้ผมว่างจริงๆจังๆแล้วเพราะว่าอาทิตย์นี้มันก็ยังไม่ใช่อาทิตย์พักหรอกผมพูดผิดมันก็ต้องอ่านหนังสือบ้างมันก็เลยเหมือนไม่ใช่วันพักแล้วช่างมันเถอะอย่าเรื่องมากเดี๋ยวคนดูด่า อ้าวฝั่งตรงข้ามมีซุปคอนเล็กด้วย ปิว โดนมา400 300 E 100จะทำอะไรบ้างทำใจ มีคน spot ให้หน่อยไหมฮัลโหล เฮ้ยบิ๊กนั่นมัน เดี๋ยวนะ กลัวมันมี183มีคอนเวย์มี JG โหน่ากลัวทั้งนั้นเลยมีแต่ตัวแบบ fearless ฮัลโหลมีใครอยู่ไหม ไม่มี เก็บวิกเร็วๆ เร็วๆเก็บมัน ฆ่ามันซะ ตูม สวย ตอนนี้ยังเงียบๆอยู่นะครับยังไม่มีใครยังไม่มีที่คนไหนกล้าดันนะเพราะว่าเดี๋ยวดันออกไปตายอีร้อย สักพักเลือดเขาจะหายไปประมาณ 1,000 อ่ะหายไป300แล้ว นั่นไงหาย 1,200 อ่ะหายไปอีกอ่ะนั่นไงอยู่ตรงนั้นหมดเลย ร้อยเอ้ยการเสียสละมันก็เกินไป มันติดหินยิงไม่ได้เจริญแล้วพี่น้อง อีร้อย มันเป็นการเสียสละที่มันไม่ควรอ่ะมันไม่ใช่เรื่อง ไปหาอะไรครับวิ่งไปแจกเขาเนี่ย อ้าวสวยแพ้ ถ้าแพ้อย่าโทษผมนะไปโทษอีร้อยนั่นไง800จาก JG แน่ๆ รับประกัน 1,000,000% บอกแล้วผมเกลียดด่านนี้ในการอัดคลิปมากเลยมันนานนะเกมมันเนี่ยมันก็จะนานในวันนี้แหละ บวกอีร้อยแล้ววิ่งเข้าไปแจก ทำไมวะคิดอะไรอีร้อยคิดอะไร แทงหูชี800 damage โอ้โห ออกไปได้โดน1 ไป 300ตายห่า สวย ผมยังไม่กล้าไปเพราะเขามีคอนเวย์กับ JG นะเดี๋ยวเอารอเอาไว้หน่อยนิดนึงแป๊บนึงอย่ายิงกูนะ อย่านะ โอเครอดละ เมาส์แคมป์อยู่ฝั่งนู้นผมจำได้เห็นล่าสุดแคมป์อยู่ โอเค JG อยู่ตรงนู้นระวัง1 ไป 3 นาที 30
We didn't even scratch them.
โอ้1 ไป 3ยิงไม่โดนทีทำเก็บเลย ให้เอาเลยเอาเลย เออ ทองปลายเข้าไปโดนด้วย อยู่ในช่วงลูกทองครับ โอ้โหแม่งติดคีอีกเจริญ 1,000 ไป กลัวอะไร เออ โหเมื่อกี้ยิ่งติดคี1,000 what the งงเลย งงเป็นไก่ตาแตกเลย คอนเวย์กับมอสต้องอยู่แถวๆนี้แหละ เอ้าเขาอยู่หลังเรามาตลอดเลยเหรอ เอาไงชีวิตดี ข้ามไปฝั่งนู้นก่อนแล้วกัน ตอนนี้โอเคเดี๋ยวผมไป cap B ก่อน มันเหลือแค่คอนเวย์เนี่ยที่เป็นตัวอันตรายแล้วนะก็ไม่อันตรายเพราะเมาส์มันช้า บอกเพื่อนมันจะไป B อย่า jump scare นะ ไม่เอานะ1 ไป 3ยิงคอนเวย์ไม่เข้า what โอ้ ชนะ point แล้ว เย้ ชนะ point แล้ว โอ้ตอนนี้เกือบไปแล้ว1 ไป 3ยิงคอนเวย์ไม่เข้า น่าสนใจแต่ก็ชนะไปแบบฉิวเฉียดนะได้ไป 3,058 damage ได้ทำลายได้0คันนะไม่ได้ kill สัก kill เลย ก็คลิปนี้ก็จบไปแบบนิ่งๆครับไม่ค่อยพูดอะไรมากกับ super conqueror นะก็ชนะทุกตาแล้วก็ได้ damage เป็นที่น่าพึงพอใจนะผมจะรีบตัดคลิปนี้ลงแล้วก็เดี๋ยวจะรีบลง replay มันต่อนะเนื่องจากว่าผมสัญญากับบางคนไว้ว่าเดี๋ยวผมจะทำ replay โอ้นะโอเคครับก็คลิปนี้ก็จบไปแล้วสำหรับการรีวิวเจ้า Conqueror นะก็คืออะไรล่ะ ชาดำกับวอดก้าจะเรียกว่าไง มันจะตั้งฉายาว่าอะไรดีนะ อ๋อ Conqueror Conqueror กับ HE เดี๋ยวตั้งชื่อใน HE แหละ เดี๋ยวค่อยไปคิดนะ ตอนนี้ก็ปิดคลิปก่อน ก็คลิปนี้ก็จบไปแล้วในการรีวิวเจ้า Sup Conqueror นะ ใครอยากได้อยากโดนก็ไปซื้อในการปลดล็อกM41D หยกนะ ตอนนี้อยู่ในร้านค้าชุดสินค้าตอนนี้เดี๋ยวน่าจะมีอย่างอื่นมาแทนนะ แต่ว่าสิ่งที่ยังขาย Sup Con ยังอยู่นะก็คือ ผมจะอธิบายว่าใครอยากได้ แต่ว่ามันอาจต้องใช้ราคาแพงถึงแพงมากก็คือ สมมติอันแรกเนี่ยเขาจะขาย M41D อยู่ที่ราคา 299 เสร็จแล้วพอปลดล็อกเสร็จเนี่ยคุณก็จะได้กล่อง EM โง่ๆมาอันที่เกมแถมให้ก็จะอันนี้คือรับของฟรี พอเสร็จแล้วอันที่2เนี่ยมันจะขายคือ Gladiator รถถัง tier 6อันที่มันเป็นรถถังยิงหลายๆนัดนะยิงนัดละ80 ใครเล่น Mass Game จะรู้จักคันนี้ดี ขายในราคา 8,500 ทองอ่ะพอคุณซื้อ 8,500 ทองเสร็จ คุณก็จะได้รับกล่อง EM ฟรี 3 กล่อง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ 3 กล่อง แล้วก็มาต่อขั้นต่อไปคือ Chimera ขายในราคา 599 แล้วก็พอคุณปลดล็อก Chimera เสร็จ คุณก็จะได้กล่องปริศนาคือ Mystery Box ไม่ใช่กล่อง EM นะและกล่องปริศนา Mystery Box ประมาณ5กล่อง แล้วคุณก็จะพอปลดล็อกกล่องอันสุดท้ายคือปลดล็อก Chimera แล้ว แล้วคุณก็จะมาถึงขั้นสุดท้ายคือต้องเป็น Sup Conqueror ซึ่งใช้ตังทองประมาณ 17,500 นะครับในการปลดล็อก Sup Conqueror แล้วพอสมมติคุณปลดล็อก Sup Conqueror เสร็จแล้วคุณก็จะได้กล่องMystery Box หรือกล่องปริศนาอีก 7 กล่องนะครับก็ ใครอยากได้อยากโดน <laughs> อยากเสียตังก็มาเสียได้กับ Sup Conqueror ได้ หรือใครอยากได้พวก Gladiator Chimera ก็เสียแค่นั้นพอไม่ต้องอาจจะไม่ต้องมาถึง Sup Con ก็ได้แต่ว่าผมอยากได้คันนี้ก็เลยต้องมาถึงนะว่ามันเป็นบุญคุณต่อ ID ผมมากเลยก็คลิปนี้ก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย